ระวัง VAT เกี่ยวข้องกับภาษีย้อนหลังยังไงนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ รายรับเกินล้านแปด แล้วธุรกิจหรือสินค้าของคุณนะคะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของ VAT มันมีอะไรบ้างอะที่อาจจะทำให้กิจการเจอเรื่องของภาษีย้อนหลังนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นท็อปฮิตที่หลายๆกิจการเจอกันอยู่ณวันนี้ ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของใบกำกับภาษีปลอม เพราะว่าค่ะบางครั้งเจ้าของกิจการที่นำเรื่องของภาษีซื้อนะคะมาหักออกจากภาษีขายที่กิจการขายได้ แล้วนำมาใช้กับทางกรมสรรพากรเองอะค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่แค่ไม่รู้ว่าใบกำกับภาษีตรงนั้นนะคะที่นำมาใช้อะค่ะเป็นใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องเพราะออกโดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีนะคะ สมมุตินะคะหจก.โชคดีอะค่ะ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลทำธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างแล้วลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าแต่หจก.โชคดีเองอะค่ะก็ยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทีเนาะน้องน้ำเข้ามาซื้อสินค้าปุ๊บขอ บิลใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแล้วปรากฏว่าเจ้าของอะค่ะก็ ออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปสินค้าที่ซื้อมูลค่าสัก ห้าแสน แล้วน้ำก็เอาตัวใบกำกับภาษีซื้อค่ะที่หจก.โชคดีออกให้อะค่ะไปใช้เครดิตภาษีกับทางกรมสรรพากรแต่หจก.โชคดีไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มทีก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ถึงแม้น้ำอะค่ะจะจ่ายเงินซื้อสินค้าไป ห้าแสน ก็จริงด้วยความเข้าใจว่าร้านค้าเนี่ยสามารถออกบิลใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มได้แล้วตัวหจก.โชคดีที่ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปไปให้เนี่ยค่ะ เขาก็เข้าใจว่าตัวเขาสามารถออกได้เพราะเขาอะค่ะจดจะตั้งเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยแล้วเขาก็เข้าใจผิดก็ปรากฏว่าไอ้ห้าแสนนะคะที่น้ำไปใช้เรื่องของภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรนะคะก็จะถูกบวกกับทางภาษีพร้อมกับเบี้ยปรับเงินเพิ่ม แล้ววันนี้ค่ะคุณที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะคุณมีความรู้เรื่องของใบกำกับภาษีที่นำมาใช้กับทางกรมสรรพากรบ้างแล้วยังคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้บิลใบกำกับใบเนี้ย ที่เราอะค่ะรับมาจากร้านค้าค่ะเป็นใบกำกับภาษีที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราจะนำมาใช้กับสรรพากรแล้วจะมีความเสี่ยงเหมือนน้ำที่จะต้องเจอบวกกับทางภาษี ใช้ไม่ได้แถมมาพร้อมกับเบี้ยปรับ สอง เท่า เงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่มีใครสามารถบอกได้ แต่วันนี้นะคะ พี่นวลนะคะ ได้จัดทำคอร์สเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่มที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณ มาช่วยนักธุรกิจ ให้ป้องกันปัญหาเรื่องของใบกำกับภาษีปลอม แก้ปัญหานะคะ เรื่องของคดีอาญา เพราะหนึ่งบิลใบกำกับภาษีที่ปลอม อาจจะมีโทษจำคุก สาม เดือนถึง เจ็ด ปี พี่นวลก็ให้เทคนิคนะคะช่วยนักธุรกิจอยู่ในคอร์สเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษได้ค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษี ถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ